สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องชาร์จแบตแบบไร้สายอัตโนมัตินะครับพร้อมระบบมิเตอร์วัดไฟฟ้านะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราจะแบ่งออกมาเป็น สอง ส่วนด้วยกันครับสำหรับส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวภาควงจร converter ที่ทำหน้าที่ในการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับไปยังเสาอากาศ ซึ่งในส่วนนี้ครับเสาอากาศในการแพร่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเราก็จะใช้นะครับในส่วนของตัวท่อน้ำยาแอร์นะครับพันลักษณะเป็นแบบก้นหอยครับซึ่งจะต่อเป็นแบบ parallel resonance ครับทำการขนานกับตัวนะครับ capacitor ค่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ไมโครฟารัด หนึ่งพันหกร้อย โวลต์ครับเพื่อต่อเป็นแบบ parallel resonance circuit นะครับหรือว่าเป็นวงจร resonance แบบ parallel นั่นเองนะครับโดยในส่วนของตัว converter ของเราครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว ไอ จี บี ที ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับต่อวงจรเป็นแบบนะครับ Full Bridge Converter ครับ ซึ่งในส่วนตัววงจร Full Bridge ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Safe Oscillator ครับ ที่จะทำหน้าที่ในการกำหนดค่าความถี่ขึ้นมาค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ค่าความถี่นั้นนะครับ ก็จะถูกกำหนดโดยจำนวนค่าไมโครเฮนรี่นะครับ หรือว่าค่าเหนี่ยวนำของตัวขดลวดสายอากาศ และค่าในส่วนของค่าความจุ ศูนย์จุดสาม ไมโครฟารัด หนึ่งพันหกร้อย โวลต์นั่นเองครับคลื่นความถี่ตรงส่วนนี้นะครับก็จะถูกแพร่ออกมายังด้านหน้านะครับของตัวขดลวดในการภาคส่งนั่นเองครับ ซึ่งขดลวดภาคส่งตัวนี้ก็จะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแพร่ออกมาไปยังตัวภาครับครับ ในส่วนของตัวภาครับตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัววงจร rectifier ครับที่จะทำหน้าที่ในการรับค่าความถี่นะครับที่มาจากตัววงจรภาคส่งตัวนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัววงจรส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่ในการแปลงนะครับแรงดันกระแสสลับ ซึ่งรับมาจากขดลวดภาครับของเรานะครับเป็นแรงดันกระแสตรงโดยใช้ไดโอด Fast Recovery Diode นะครับเพราะว่าในส่วนความถี่ที่ทำการแพร่ออกมานั้นจะเป็นความถี่ที่ค่อนข้างสูงครับเพื่อให้สามารถที่จะทำการ radiate หรือว่าทำการส่งค่าความถี่ได้ค่อนข้างไกลนั่นเองครับค่าความถี่ตรงส่วนนี้จะผ่านในส่วนของตัว Half Wave Rectifier ครับที่ทำหน้าที่ในการแปลงค่าแรงดันนะครับกระแสสลับเป็นแรงดันกระแสตรงผ่าน C filter ค่าพันไมโครฟารัดนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับห้าสิบโวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการฟิลเตอร์แรงดันให้ทำการนะครับให้แรงดันนั้นมีความราบเรียบมากขึ้น เราสามารถที่จะนำโหลดมาต่อได้ โดยในที่นี้ผมจะใช้โหลดเป็นหลอดไฟนะครับเพื่อแสดงผลการทำงานได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดว่าตัวรับภาคตรงส่วนนี้นะครับสามารถรับค่าแรงดันไฟฟ้าไร้สายได้นะครับหลอดไฟตรงส่วนนี้มันก็จะติดสว่างขึ้นมา ตรงส่วนนี้นะครับทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานในการต่อโหลดได้นะครับโดยมี terminal สีแดงตรงส่วนนี้เป็นไฟขั้วบวกนะครับ terminal สีดำตรงส่วนนี้เป็นไฟขั้วลบ ค่าระดับแรงดันและกระแสขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างนะครับเครื่องส่งและเครื่องรับนะเนื่องจากว่าเป็นการแพร่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่า ระหว่างเครื่องส่งนะครับและเครื่องรับนั้นนะครับอยู่ใกล้กันมากเท่าไหร่นะครับค่าประสิทธิภาพในการแพร่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้น หรือว่าแปลงค่าออกมาเป็นแรงดันไฟฟ้าขาออกนี้นะครับก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แรงดันก็จะยิ่งสูงขึ้นนั่นเองครับและในส่วนของตัววงจรภาคส่วนตรงส่วนนี้นะครับเราจะถูกเก็บไว้ ในตัวนะครับกรอบอะคริลิกพลาสติกอย่างดีครับตรงส่วนนี้เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ผู้ใช้งานนั้นเกิดอันตรายจากกระแสไฟฟ้าที่อยู่ภายในนะครับ โดยในส่วนของตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการรับแรงดันนะครับจากไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผ่านฝาสายไฟ เอ ซี ตรงส่วนนี้ ซึ่งภายในในส่วนของตัวระบบของเรานะครับก็จะมีในส่วนของตัวหม้อแปลงครับที่ทำหน้าที่ในการแปลงไฟบ้านลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส ตรงส่วนนี้นะครับผ่าน C filter และผ่าน Bridge Rectifier และ C filter นะครับก็จะได้แรงดันออกมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ โวลต์ครับผ่านแรงผ่านในส่วนของตัววงจร regulator ที่จะทำหน้าที่ในการปรับกำลังส่งได้นั่นเองครับ ซึ่งกำลังส่งตรงส่วนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับโดยใช้นะครับ volume นะครับที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องตรงส่วนนี้ได้นะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับในการปรับค่าตามความเหมาะสม เพราะบางครั้งเนี่ยโหลดนะครับของภาครับเนี่ยนะครับมันจะกินแรงดันและกระแสไม่เท่ากัน ฉะนั้นเราจึงต้องทำการปรับในส่วนของค่าภาคส่งให้เข้ากับตัวนะครับโหลดภาครับด้วยนั่นเอง เพื่อให้โหลดภาครับนั้นเกิดความเสียหายนั่นเองนะครับสำหรับแรงดันตรงส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ โวลต์ก็เข้าสู่ตัววงจร rectifier เพื่อทำหน้าที่อาจวงจรนะครับ regulator เพื่อทำหน้าที่ในการปรับค่าแรงดันและปรับค่ากระแสรวมถึงนะครับค่ากำลังงานในการส่งด้วย เข้าไปสู่ในส่วนของตัวภาควงจร converter แล้วก็จะใช้ในส่วนของตัว ไอ จี บี ทั้งหมด สี่ ตัวเป็นแบบ full bridge เพื่อทำหน้าที่ในการขยายค่าความถี่นะครับ โดยจากกำหนดค่าความถี่ผ่านนะครับค่านะครับไมโครเฮนรี่และในส่วนของค่านะครับเหนี่ยวนำของตัวขดลวดภาคส่งและค่าในส่วนของค่า C นะครับขนาด ศูนย์จุดสาม ไมโครฟารัดซึ่งต่อเป็นแบบ parallel วงจร resonance ตามที่กล่าวไว้ข้างต้นนั่นเองครับ ความถี่ตรงส่วนนี้ก็จะถูกแพร่ออกมายังตัววงจรภาครับเพื่อทำหน้าที่ในการแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าต่อไป และส่วนที่ สอง ของตัววงจรนะครับเครื่องส่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นประกอบไปด้วยค่า power meter ครับ ซึ่งในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno นะครับทำการ interface กับตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสองบรรทัดแบบ I square C ครับเพื่อแสดงค่าแรงดันนะครับค่ากระแสรวมถึงค่ากำลังวัตต์และค่าในส่วนของค่าความถี่ในส่วนของภาคส่งด้วยนั่นเองครับแต่ว่าในส่วนของตัวส่วนนี้นะครับมันจะนะครับไม่เท่ากับภาครับนะครับเพราะว่าในส่วนภาคส่งเนี่ยมันก็จะส่งกำลังออกไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดภาครับแล้วเนี่ยมันจะมีค่าความสูญเสียค่าความสูญเสียจากระยะห่างระหว่างภาคส่งและภาครับด้วยฉะนั้นค่าของภาคส่งตัวส่วนนี้จะมีกำลังวัตต์ที่สูงกว่าภาครับเสมอนะครับเพื่อเพราะว่าในส่วนของภาคส่งตัวนี้นะครับค่ากำลังสูญเสียมันจะน้อยกว่าภาครับนั่นเองครับเราสามารถที่จะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับไปทำการมอนิเตอร์ดูได้ว่าตอนนี้นะครับภาคส่งของเรานั้นทำงานไปณแรงดันเท่าไหร่กินกระแสเท่าไหร่นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าภาครับเข้ามาใกล้ภาคส่งมากขึ้นครับตัวภาคส่งของเราก็จะกินกระแสมากขึ้น ก็จะทำให้ทำการเกิดมอนิเตอร์ค่ากระแสที่กินได้ หรือว่าค่ากระแสที่ทำการส่งไปเนี่ยผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง นั่นเองนะครับส่วนขาพอร์ต ยู เอส บี ตรงส่วนนี้นะครับเอาไว้สำหรับในการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานปกติก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตรงส่วนนี้ก็ได้นั่นเอง ในส่วนตัว Arduino Uno ของเรานะครับเป็น power meter เราก็จะทำการรับแรงดันนะครับขนาด สามสิบสี่ โวลต์นะครับ จากตัวนะครับ C filter จากตัวหม้อแปลงนะครับที่แปลงแรงดันจากไฟบ้าน สองร้อยสิบ โวลต์เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผ่าน Bridge Rectifier และ C filter ออกมาเป็น สามสิบสี่ โวลต์นะครับ สามสิบสี่ โวลต์ตรงส่วนนี้ก็จะผ่านวงจร regulator อีกชุดหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงในส่วนตัว Arduino Uno ในส่วนตัวภาค power meter ซึ่งก็จะแปลงนะครับไฟลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณหรือว่า step down ลงมาอยู่ที่ประมาณ เก้า โวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงในส่วนตัวภาค power meter ส่วนของตัว Arduino Uno รวมถึง current sensor ที่อยู่ภายในโดยเราจะใช้ในส่วนของค่านะครับ ไอ ซี เบอร์ เอ ซี เอส เจ็ดหนึ่งสอง ในการวัดค่ากระแสและในส่วนของตัววงจร divider ทำหน้าที่ในการวัดค่าแรงดันขาเข้าในส่วนของ นะครับวงจรภาคส่งของเรานั่นเองก็จะแปลงออกมาเป็นกำลังวัตต์ที่ทำการส่งได้นั่นเองนะครับและสำหรับการทดสอบการใช้งานครับก็ไม่ยุ่งยากครับในที่ผมก็จะทำการเตรียมในส่วนของตัวเครื่องส่งไว้แล้วนะครับสำหรับการวางตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะทำการวางนะครับให้มีการนะครับขนานกันระหว่างภาคส่งและภาครับนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพในการส่ง กำลังไฟฟ้าตรงส่วนนี้ให้มากที่สุดนั่นเองครับผมก็จะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ นี้นะครับในส่วนตัวหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับก็จะติดก็ต่อเมื่อเราทำการเปิดเครื่องนะครับในส่วนของภาคส่งนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับในที่นี้ผมก็จะทำการเสียบปลั๊กไว้แล้วในส่วนของตัวภาค power ไฟนะครับของปลั๊กไฟบ้านตรงส่วนนี้แล้วก็ทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะครับค่าแรกเลยเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราบูตระบบขึ้นมาครับ V ตัวนี้ก็คือแรงดันขาส่งนะครับ I ก็คือกระแสขาส่งนะครับ power ก็คือกำลังไฟฟ้าขาส่งและ F ก็คือค่าความถี่ตรงนี้ผมล็อกไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เค นะครับตรงส่วนนี้อาจจะ vary บ้างนิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับนะครับค่าประสิทธิภาพในส่วนของสายอากาศและค่า capacitor ที่ทำหน้าที่ในการ parallel เป็น circuit resonance นั่นเองนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วจากเดิมครับตอนนี้หลอดไฟของเรานะครับยังไม่ติดนะครับเมื่อหลอดไฟของเรายังไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมทำทำการปรับค่ากำลังส่งของตัวเครื่องผ่าน volume นะครับที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องตรงส่วนนี้นะครับอ่านะประมาณนี้นะครับ ปรับไปทางด้านหน้าครับ ดูที่นะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี ในการแสดงค่ากำลังส่งตรงส่วนนี้นะครับอ่าตรงนี้ ค่อยๆนะครับ อ่าตรงนี้นะครับขึ้นอยู่ที่ประมาณห้าสิบอ่ายี่สิบนะครับ อ่านะครับตรงส่วนนี้นะครับปรับอยู่ที่กำลังนะครับห้าสิบถึงหกสิบนะครับวัตต์อย่างนี้ก็สามารถที่จะเพียงพอในการส่งกำลังไฟฟ้าไร้สายนะครับตอนนี้ V ก็คือประมาณเท่านี้กระแสอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามแอมป์ตรงส่วนนี้นะครับส่วน F ก็คือ สี่สิบแปด เค นะครับตรงสิ่งนี้ตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะเห็นหลอด แอล อี ดี ของเราเริ่มติดสว่างขึ้นมาแล้วถ้าสมมุติว่าเราลองนำเข้าไปใกล้อีกนิดนึง เห็นไหมครับเราก็จะเห็นหลอด แอล อี ดี ของเราค่อยๆติดสว่างขึ้นมานั่นแสดงว่าถ้าเกิดระยะยิ่งใกล้มากขึ้นเท่าไหร่ประสิทธิภาพในการส่งออกอากาศของกำลังไฟฟ้าไร้สายนั้นก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นแต่ตรงส่วนนี้นะผมทำการทดสอบในภาคกลางวันนะครับช่วงเวลากลางวันฉะนั้นแสงพระอาทิตย์อาจจะไปกลบในส่วนแสง แอล อี ดี บ้างแต่ว่าถ้าเกิดเห็นหน้าตรงหน้างานตรงนี้ครับมันก็จะสว่างค่อนข้างมากนั่นเองครับ นะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบเครื่องส่งกำลังไฟฟ้าไร้สายชาร์จแบตแบบไร้สายนะพร้อมระบบดิจิตอลมิเตอร์นะครับในการวัดค่ากำลังส่งของตัวเครื่องส่งของเรานั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะทำการปรับนะครับเพิ่มขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่กำลังส่งตรงส่วนนี้ก็ไม่ควรที่จะปรับเกิน เจ็ดสิบ นะครับ จุดนี้นะครับไม่ควรปรับเกิน เจ็ดสิบ กำลังนะครับของเรา นี่ครับ ยิ่งปรับนะครับ แอล อี ดี ของเรานะครับก็จะยิ่งสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้ ถ้าเกิดเข้าไปใกล้นิดนึงครับหลอด แอล อี ดี ของเราก็จะยิ่งสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปใกล้ชิดเลยเนี่ยหลอด แอล อี ดี ของเราก็อาจจะขาดได้นะครับเพราะว่าตรงส่วนนี้ แอล อี ดี ของเราเนี่ยจะเป็นการนะครับรับโหลดนะครับโดยตรงจากภาครับของเรานั่นเองครับฉะนั้นทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำส่วนของโหลดตัวนี้นะครับไปประยุกต์ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่ใช้แรงดัน ดี ซี ได้นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ระหว่างภาคส่งและภาครับครับก็จะไม่มีนะครับสายส่งสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะตรงส่วนนี้ฉะนั้นเกิดการ induce ระหว่างเครื่องส่งและเครื่องรับผ่านสนามแม่เหล็กในการส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายนั่นเองนะครับ ครับผม สำหรับตัววงจร converter แบบ Full Bridge นะครับเป็นแบบ Self Oscillator ก็คือจะทำการกำเนิดความถี่ขึ้นมาเองนะครับโดยการกำหนดค่าความถี่ระหว่างขาส่งของตัวขดลวดภาคส่งและตัว capacitor ภาคส่งนั่นเองครับฉะนั้นความถี่มันสามารถ vary ได้ถ้าเกิดค่าความเหนี่ยวนำนะครับของตัวขดลวดภาคส่งนั้นนะฮะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับเราก็จะทำการติด sink ระบายความร้อนที่อยู่ด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับฉะนั้นก็สามารถที่จะรับกำลังส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ sink ก็จะอยู่ด้านในตรงส่วนนี้นะครับ สาเหตุที่เราเก็บไว้ในกล่องพลาสติกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนะครับ electric shock หรือว่าผลจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับถ้าเกิดว่านะครับผู้ใช้งานเข้าไปใกล้ในส่วนตัววงจรภายในซึ่งมันก็จะเป็นแรงดันที่ค่อนข้างสูงที่อยู่ภายในนั่นเองครับ ตรงส่วนนี้นะครับหน้าจอของเราก็จะมอนิเตอร์ค่ากำลังไม่ว่าจะเป็น V เป็น I เป็น P นะครับหรือว่า F ก็คือค่าความถี่ที่ส่งออกมานั่นเองครับตรงส่วนนี้ผมจะ fix เอาไว้นะครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายชาร์จแบตแบบไร้สายพร้อมระบบดิจิตอลมิเตอร์วัดค่ากำลังงานในการส่งออกอากาศกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ